นี่อาจจะเป็นใบงานที่คุณครูกำลังตามหานะครับ ที่ในเว็บไซต์ Live Worksheet ไม่มี แต่ในเว็บไซต์ wizer.me มีนะครับ นั่นก็คือใบงานแบบเขียนคำตอบครับผม ใบงานออนไลน์แบบเขียนตอบสร้างไม่ถึง สาม นาทีครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TeachdENT Share นะครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นตอนที่ สิบห้า หรือ episode ที่ สิบห้า นะครับของเว็บไซต์ wizer dot me นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างใบงานอีกหนึ่งแบบ และเชื่อเลยนะครับว่าใบงานแบบนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งใบงานที่คุณครูกำลังตามหา แล้วอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปว่า Live Worksheet เนี่ยไม่มีใบงานแบบนี้นะครับ แต่ในเว็บไซต์ wizer dot me เนี่ยกลับมีนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าใบงานแบบเขียนตอบนั้นสร้างยังไง และจะมีไอเดียในการนำไปปรับประยุกต์ใช้อะไรบ้าง ไปเรียนรู้พร้อมๆกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้เหมือนเช่นเคย ฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT Share ด้วยนะครับ ไปเรียนรู้กันเลย โอเคครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะมาที่เมนู Worksheet เหมือนกับทุกๆคลิปนะครับ แล้วก็จะกดไปที่ปุ่มที่เขียนว่า Create Worksheet หนึ่งครั้งนะครับผม เว็บไซต์ก็จะพาเราไปในหน้าของการสร้างใบงานนะครับ ซึ่งในส่วนของ Your Title Here เนี่ยผมจะพิมพ์คำว่าใบงานแบบเขียนตอบ แล้วก็เลือกนะครับรูปแบบที่ชื่นชอบได้เลยนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะเลือกแบบไหนนะครับผม ในที่นี้ก็ขออนุญาตเลือกแบบนี้แล้วก็เลือกฟอนต์ด้วยนะครับ โอเค หลังจากที่เลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปดูนะครับว่าเราจะสร้าง Activity หรือใบงานแบบเขียนตอบเนี่ย ซึ่งวันนี้นะครับมีมานำเสนอทั้งหมด สี่ ไอเดีย สี่ ตัวอย่างด้วยกัน เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวอย่างแรกกันเลยครับ จริงๆแล้วนะครับวิธีการเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ เพียงแค่คุณครูเนี่ยกดไปที่ Activity หรือใบงานแบบ Draw นะครับ ซึ่งจะอยู่แถวที่สองอันที่สี่นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยจะนำเสนอตัวอย่างไอเดียนะครับ เพื่อที่จะให้คุณครูเนี่ยนำไปต่อยอดนำไปปรับใช้นะครับ ข้อที่หนึ่งครับ ผมกำหนดโจทย์ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับว่า ให้เขียนตัวเลข หนึ่งถึงห้า หรือนะครับคุณครูอาจจะให้เขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษ หรือคุณครูอาจจะให้เขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกก็ได้ อันนี้แบบเบสิกแบบพื้นฐานที่สุดเลย คือการกำหนดโจทย์แล้วให้นักเรียนเขียนเลยนะครับ ผมก็พิมพ์โจทย์เสร็จแล้วในส่วนของไตเติลนะครับ ก็จะกดไปที่ปุ่มดันหนึ่งครั้ง ตอนนี้ยังไม่ขอทดลองนะครับ เดี๋ยวจะสร้างเป็นตัวอย่างสักสี่ข้อแล้วจะพาไปทดลองพร้อมกันนะครับ อันนี้ตัวอย่างที่หนึ่งคือการกำหนดโจทย์แล้วให้เขียนเลยครับ ต่อไปไปดูตัวอย่างที่สองกันครับ ข้อที่สองจะแตกต่างจากข้อที่หนึ่งนะครับ เราจะเพิ่มระดับของความยากหรือความท้าทายขึ้นมาเล็กน้อย นั่นคือการที่ครูเนี่ยแทรกรูปภาพ หลังจากนั้นก็อาจจะกำหนดให้นักเรียนเนี่ยวงกลมก็ได้ โยงเส้นก็ได้ แล้วแต่คุณครูจะออกแบบนะครับ ไปดูวิธีการกันเลยนะครับ เราจะกดไปที่นะครับเมนูนะครับ หรือว่า activity แบบ draw อีกครั้งหนึ่งนะครับ รูปดินสอตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะกำหนดโจทย์ง่ายๆว่าจงขีดเส้นใต้เครื่องมือที่ใช้สำหรับการบริหารจัดการชั้นเรียน จงขีดเส้นใต้เครื่องมือที่ใช้สำหรับการบริหารจัดการชั้นเรียนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้คุณครูเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ในส่วนของ background ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ background ตรงนี้ให้กดไปที่ปุ่ม background หนึ่งครั้งนะครับ แล้วทำการเลือก background เข้ามาครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณครูเตรียมไว้นั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมก็จะเลือกเข้ามา รูปภาพก็จะถูกอัปโหลดเข้ามานะครับรอสักครู่นะครับ รูปภาพจะถูกอัปโหลดเข้ามาในลักษณะแบบนี้ ก็จะปรากฏเป็น background แบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็กดไปที่ปุ่ม Done ในส่วนของคะแนนเนี่ยเราสามารถปรับตั้งค่าคะแนนได้ตามใจชอบนะครับว่าต้องการให้แต่ละข้อเนี่ยมีค่าคะแนนเท่าไหร่ ถ้าเราไม่ปรับเนี่ยค่าคะแนนจะเป็นหนึ่งนะครับ ในข้อนี้นะครับผมขออนุญาตปรับเป็นสองคะแนนนะครับ เพื่อให้เห็นความแตกต่างแล้วกด Apply ต่อไปไปดูตัวอย่างที่สามกันครับ ตัวอย่างที่สามจะคล้ายๆเดิมนะครับ นั่นก็คือการที่ครูเนี่ยใช้รูปภาพ แต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะกำหนดให้นักเรียนเนี่ยวงกลมล้อมรอบนะครับ เราก็จะกดไปที่ activity เดิมนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้พิมพ์โจทย์นะครับ ในที่นี้ผมก็จะพิมพ์คำว่าจงวงกลมล้อมรอบสัตว์ที่อันตรายนะครับ เช่นเดิมครับ เราก็จะมาที่ด้านล่างแล้วกด background นะครับทำการเลือกไปนะครับ ในส่วนที่เราได้เตรียมเอาไว้ ก็จะทำการอัปโหลดรูปภาพเพื่อเข้ามาเป็น background ในลักษณะแบบนี้นะครับ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดปุ่ม Done นะครับ ซึ่งข้อนี้ผมขออนุญาตกำหนดเป็นสามคะแนน พิมพ์เลขสามเลยก็ได้นะครับ ไปดูตัวอย่างที่สี่ ตัวอย่างสุดท้ายกันครับโอเคครับ ตัวอย่างที่สี่ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ เราจะไม่วงกลมละ เราจะไม่ขีดเส้นแล้ว แต่เราจะทำตามโจทย์ที่เราออกแบบไว้นะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมครับ กดไปที่ใบงานแบบ drawing หนึ่งครั้งนะครับ รูปดินสอตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะพิมพ์นะครับ โจทย์ว่าจงทำเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าให้ถูกต้องนะครับ และ background ผมก็จะเป็นโจทย์ในลักษณะแบบนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับในเรื่องที่เรากำหนด ซึ่งในที่นี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะครับ ใน ทางของคณิตศาสตร์หรือว่าวิชาคณิตศาสตร์นะครับ แต่เน้นย้ำว่าคุณครูแต่ละรายวิชาเนี่ยสามารถดูคลิปนี้แล้วนำไอเดีย หลักการวิธีการทำเนี่ยนำไปปรับใช้ในรายวิชาของตนเองได้นะครับ ในข้อนี้นะครับผมขออนุญาตกำหนดคะแนนเป็นสัก สาม คะแนนเช่นเดิมนะครับ อ่าโอเค ผมกำหนดเป็น สี่ คะแนน เป็น สิบ คะแนนเต็มพอดีนะครับ หลังจากที่สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทดลองกันดีกว่าครับ กดปุ่มเซฟเลย หลังจากนั้นเราก็จะไปที่ แท็บเมนู Assign นะครับ กดที่แท็บเมนู Assign หนึ่งครั้ง เปิดไว้เลยครับ Automatic Feedback to Student แต่จริงๆแล้วเนี่ยใบงานแบบนี้คุณครูก็ต้องมาตรวจเองอยู่แล้วนะครับ แต่ก็เปิดเอาไว้ก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นเปิดเป็น Public นะครับ หลังจากนั้นกดไปที่ปุ่มสีส้มคำว่า Create Assignment แล้วก็ตรงนี้ผมจะพิมพ์คำว่า D R A W นะครับ แล้วก็กดทำการ กดที่รูปโซ่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วทำการ Copy Link เดี๋ยวเราจะไปทดลองทำใบงานพร้อมๆกัน โดยการจำลองตัวเองเป็นนักเรียนครับ โอเคครับ ผมขออนุญาตข้ามขั้นตอนของการเข้าระบบในฝั่งนักเรียนนะครับ เชื่อว่าคุณครูสามารถทำได้อยู่แล้ว ใครที่ยังไม่ได้เรียนรู้นะครับ ในคลิปต้นๆเนี่ย ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งนะครับ ก็อยากให้ค่อยๆเรียนรู้วันละคลิปสองคลิปก็ได้ ซึ่งตอนนี้มีทั้งหมด สิบห้า ตอนแล้วนะครับ เชื่อว่าคุณครูเนี่ยสามารถที่จะนำเว็บไซต์ wizer dot me ไปปรับใช้ในรายวิชาของตนเองได้อย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้นะครับ ทีนี้เรามาดูใบงานที่เราสร้างร่วมกันเมื่อกี้ดีกว่านะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ผมกำหนดโจทย์ว่าจงเขียนตัวเลข หนึ่งถึงห้า นะครับ ซึ่งในฝั่งของนักเรียนเนี่ยก็จะมีเมนูปรากฏขึ้นตามนี้นะครับ มีดินสอ มีพู่กัน มีสีให้เลือกนะครับ มีการพิมพ์ข้อความได้ด้วยนะครับ ที่เป็นตัว A ตรงนี้ มีวาดรูป มีแทรกรูปภาพนะครับ มีการกดคลิกเลือกนะครับ เมื่อทำผิดก็สามารถลบได้ มีการกดขยายนะครับ แล้วก็มีการกดย้อนกลับ แล้วก็มีเครื่องหมายที่เป็นขยะเนี้ยเอาไว้ลบนะครับ ผมจะลองเขียนนะครับ โดยใช้ดินสอนะครับ ข้อที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หก อ้าว เขียนผิดทำยังไงนะครับ ก็กดไปที่รูปมือนะครับ แล้วกดคลิกไปที่ตัวเลขที่เราต้องการลบหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกดที่รูปถังขยะเพื่อเป็นการลบแบบนี้ นะครับ แล้วก็ทำการวาดใหม่เข้าไป อ่า ข้อที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อที่สองนะครับ จงขีดเส้นใต้เครื่องหมาย อ่า เครื่องมือนะครับ จงขีดเส้นใต้เครื่องหมายที่ใช้สำหรับการบริหารจัดการชั้นเรียนนะครับ อันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นพู่กันนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นสี น้ำเงินดูนะครับ เครื่องมือบริหารจัดการชั้นเรียนนะครับ ก็จะมี Class Dojo นะครับ มี Classroom นะครับ แล้วก็มีคลาสหนึ่ง สอง สาม ก็เส้นจะหนาขึ้นและทึบขึ้นนิดนึงนะครับ ต่อไปไปดูข้อที่สามครับ ขอเป็นดินสอเหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนเป็นปากกาสีแดงกันแล้วกันนะครับ จงวงกลมล้อมรอบสัตว์ที่อันตรายนะครับ ก็น่าจะมีสิงโตนะครับ วงเลย นะครับ มีผึ้งนะครับ มีเสือ มีงูนะครับ แล้วก็อาจจะมีสัตว์อื่นๆอีก ถ้าเกิดเขาโกรธเนี่ยก็อาจจะอันตรายได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมขอวงเพียงแค่เป็นตัวอย่างแค่สี่อันนี้เท่านั้นนะครับ สามข้อแล้วครับ ต่อไปไปดูข้อที่สี่นะครับ อันนี้เหมือนเดิม แต่ว่าขออนุญาตเปลี่ยนสีก็แล้วกันนะครับ เป็นสีแดงเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะทำการใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็นักเรียนก็จะทำการทำตามโจทย์ที่คุณครูกำหนดได้เลยนะครับ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่นักเรียนจะลืมไม่ได้เลย นั่นคือการกดส่งคำตอบให้กับคุณครู คือการกดไปที่ปุ่ม Hand in Work ตรงนี้เนี่ยคุณครูต้องเน้นย้ำกับนักเรียนนะครับ กดเลย แล้วหลังจากนั้นกดไปที่ปุ่ม Submit นะครับ ก็จะขึ้นว่า assignment complete นะครับ feedback below แต่จริงๆแล้วยังไม่ขึ้นนะครับ จะขึ้นเป็นรูปนาฬิกาแบบนี้ คุณครูต้องมาตรวจนะครับ เดี๋ยวเราไปตรวจงานพร้อมๆกันครับ โอเคครับ ตอนนี้เรากลับมาที่ฝั่งของคุณครูนะครับ ผมจะกดไปที่เมนู Assess นะครับหนึ่งครั้ง เพื่อไปดูคำตอบหรือว่าผลลัพธ์ของนักเรียนนะครับ แล้วก็ไปตรวจให้คะแนนนักเรียนด้วยนะครับผม ก็จะ เจอกับคำตอบของนักเรียนขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่า เห็นเลยครับว่านักเรียนเขียนเข้ามาแบบนี้ เวลาที่คุณครูตรวจนะครับ จะมีที่มุมบนขวาของโจทย์แต่ละข้อนะครับ คุณครูก็จะให้คะแนนนะครับ อันนี้เต็มหนึ่งคะแนนก็จะให้หนึ่ง เอ ข้อนี้เต็มสองนักเรียนทำถูกหมดเลย ก็ให้สองนะครับ อ่า ข้อนี้สมมุติว่า เอ๊เด็กๆลืมไปข้อนึงนะ อ่า ข้อนี้ครูให้สองก็แล้วกันนะครับ แล้วข้อสุดท้าย อันนี้เด็กๆทำถูกหมดเลย ได้สี่คะแนน หลังจากที่คุณครูให้คะแนนนักเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูอาจจะมีการให้ feedback กับนักเรียนไปด้วยก็ได้นะครับ อาจจะเป็นคำชื่นชมว่ายอดเยี่ยมมาก ครูตรวจแล้วนะครับ อ่า ผมจะเขียนว่ายอดเยี่ยมมากก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ทำในลักษณะแบบนี้ แล้วก็กดไปที่ปุ่มที่เขียนว่า send feedback นะครับ ก็จะเป็นการส่งให้กับนักเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้นักเรียนก็กลับมาที่ฝั่งของตนเองนะครับ ลองกด reload ครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าตนเองเนี่ยนะครับทำถูกหรือว่าทำผิดนะครับ จากการที่คุณครูตรวจให้คะแนนนะครับ ข้อนี้ถูกนะครับ ข้อนี้ได้สองนะครับ อ่าโอเคนะครับ ข้อที่สามจะได้สองเต็มสามคะแนน และข้อที่สี่ได้คะแนนเต็มนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ เชื่อว่าใบงานแบบเขียนตอบเนี่ยเป็นอีกหนึ่งใบงานที่คุณครูตามหามากๆนะครับ เพราะว่าใน Live Worksheet เนี่ยไม่มีแต่ใน wizer dot me นะครับสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนคุณครูทุกท่านเนี่ยมาลองใช้งานเว็บไซต์ wizer dot me แล้วก็อย่าลืมทดลองในทุกๆใบงานด้วยนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีเป็นประโยชน์นะครับ ก็ได้โปรดอย่าเก็บไว้ดูคนเดียวครับ กดถูกใจด้วย กดไลค์ด้วย ส่งต่อคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆ โดยการแชร์ หรือกดส่งลิงก์ไปก็ได้นะครับ จะส่งลิงก์ไปตามช่องแชท Facebook Group Line Facebook Messenger ก็ยินดีมากๆเลยนะครับผม การแบ่งปันทำให้โลกน่าอยู่ครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TeachdENT Share ด้วย เราเดินทางเข้าใกล้ตอนจบของเว็บไซต์ wizer dot me กันแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้สมัครใช้งานนะครับ ก็แนะนำให้ไปสมัครใช้งาน ใครที่กำลังเริ่มต้นเรียนรู้ ก็เป็นกำลังใจให้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีครับ